คืองวดนี้แม่สิ
เอ้า
แม่ แม่คิดว่าสิปักหลักห้าแต่ว่าแม่มันบ่งาม แม่ก็เลยให้กลับเอาซะศูนย์ห้าห้าศูนย์แค่นั้นล่ะจ้ะ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินนะครับจะไปตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่ภัคนะครับ สำหรับตัวเลขของคุณแม่ภัคนะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านอยากได้แนวทางสองตัวล่างนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันด้วยครับเด้อว่าคุณแม่ภัคเพิ่นจะฟันธงในตัวใดนะครับสำหรับแนวทางล่างอย่างเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณสตาร์ด้าชาแนลบาวแอมและทองมีสามดาวนะครับและทีมงานทุกๆท่านนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆมาแบ่งปันตัวเลขโชคลาภแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่ภัคนำกันเนาะครับเนาะประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ
ค่ะพ่อให้เอาไว้สิบใบพ่อให้เอาให้ซ้ำนะซื่อๆจ้ะ
<laughs> โอ้ครับผมเนาะ
ค่ะ
คือว่าอะไรมันบ่มีมันก็ได้ซ้ำนั่น
ค่ะ
นี่ อย่าให้เบิ่งก่อนครับนี่
งวดที่ผ่านมาบ่
นี่ครับนี่ศูนย์หกนี่เพิ่นวงกลมให้เลยครับเก้าสี่ครับนี่
งวดที่ผ่านมา
แม่นค่ะ
ครับครับนี่นี่
โอ
อ่ะครับครับเบิ่งพอจัง
้
เพราะว่าแม่บ่ทันได้ลอกบ่ทันได้แยกแม่ยังเฮ็ดสูตรรวมบ่ทันได้แยกข้างบนล่างให้จังซี่นะแม่ยัง
นี่ครับ โอ้
ขอเบิ่งน้ำแม่
เพิ่นให้วิ่งวิ่งเก้ากับศูนย์โอ้เข่าทั้งล่างทั้งบนโอ้
แม่ยังเฮ็ดภาพรวมเฮ็ดแต่ แม่ ให้เก้าล่างค่ะศูนย์บนปักหลักสิบ้
โอ
ปักหลักสิบศูนย์บนจ้ะ
แม่พัด
เก้าล่างค่ะเดี๋ยวก่อน
อืม นี่ครับผมท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนาะงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับผมวิ่งเก้าวิ่งศูนย์โอ้ยจับกูให้
อืม
เต็มเต็มเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะ
หกศูนย์หกกับเก้าสี่
เต็มเต็มเลยครับ
เนาะ
ค่ะ
ทั้งล่างทั้งบนเลยครับ
เอาเอางวดนี้ครับบัด
เอางวดนี้เนาะ
งวดนี้งวดนี้
ค่ะ
ให้แม่ให้แม่เพิ่นคำนวณให้เบิ่งครับผมเบิ่งกันสดๆเลยว่าเพิ่นคำนวณแบบใด
ครับคุณแม่
ให้เพิ่นคำนวณให้เบิ่ง
นี่ครับเขียนเส้นได้นี่ครับคุณแม่
ครับปากกาแดง
นี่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 ด้วยครับ
ค่ะ
ครับคุณแม่นี่
เนาะ
คุณแม่จะเบิ่งสูตร
อ่า
เพราะว่าแม่คำนวณแบบว่าแม่เฮ็ดคร่าวๆแต่มื้อเลขบอกว่าแม่เฮ็ดปั๊บหั้นนะ
เพิ่นสิเบิ่งสูตร ครับผม นี่ครับผมมาเบิ่งกันสดๆเลย
อ่ะเขียนจะทำด้วยครับนี่ไปก็ได้มาคุณแม่ อ่ะปากกาครับ
คุณแม่
เพราะว่าแม่ก็ยากพออยู่มันก็บ่ทันได้คัดกรองพอปานใดจั่งซี้นะเฮ็ดรวบๆไปซื่อๆนะจ๊ะ
คุณแม่พัด อืม มันบ่มันทะลุอยู่บ่ตัวนั้น
ทุรู้บ่คะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเขียนเขียน
ถ้าลูกบ่เป็นหยัง
บ่
ได้เขียนได้ครับผม
บ่ปากกาแม่ก็มีบ่
เขียนเลยครับเอาสีแดงนะครับ
ค่ะ
จะเห็นชัดเจน
เดี๋ยวกันเนาะค่ะเนาะ
ชัดเจนเนาะ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
สิบหกกันยายนสองห้าหกเจ็ด
ของเป็นหยังจ้ะ
ครับแน่นอน นะครับ แม่พักแม่พักครับ เอฟ ซี แม่นครับแต่เดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเริ่มปีใหม่เข้ามาทุกงวดพลาดงวดเดียว
จะได้
เพราะว่าแม่ว่าเลขสิบ่เคลื่อนนะคะเคลื่อน
อื
มันมันบ่ค่อยขยับ
ม แต่ว่าคุณแม่ภัคเพิ่นก็เขียนให้สองตัวเนาะครับบนห้ากับหกแต่ว่าเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
วงกลมให้ ห้าบนมาแน่นอนฟันล่างครับผมก็คือเก้า
ให้สามตัวนำเลยค่ะ
ครับ
คุณแม่เพิ่นเฮ็ดเต็มสูตรนี่ครับผมเดี๋ยวเพิ่นสิวงกลมให้
สามตัวบน หกศูนย์ห้า หกห้าศูนย์ แม่คิดว่าคือสิได้เงินอยู่ซ้ำนี่
โอ้ย
อืม
นี่เขากับเหล็กหมูเฮาแท้เนาะ
ครับ
น้องมีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น้องบ่าวแอมเนาะ
ครับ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 พอเที่ยง
ค่ะ
โอ้ย
ศูนย์ห้าเน้นศูนย์ห้า
พอเหล็กเฮามันก็ถือว่าเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เดี๋ยวเพิ่งให้คุณแม่เพิ่นเว้าเองเพิ่นบ่สิเน้นตัวใดให้
ศูนย์กับศูนย์หาบนค่ะเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
โอ้ยแขนแขนได้ครับท่านผู้ชม
ศูนย์ศูนย์ห้าครับเม็ดเดียวครับผม
ห้าศูนย์ศูนย์
แน่นอนแต่บาดนี้
แม่เพิ่นบอก
ห้าเม็ดเดียวศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก่าล่าง
ศูนย์เก่า
อ
ศูนย์เก้าล่าง
ลางครับ
ืม
ตัวเดียวขึ้นครับ
กันเก่าหนึ่งด้วยค่ะ
กันเก้า
เก้าหนึ่งด้วย
เพราะว่าแม่ <laughs> แม่มักแต่เถียวก่อนนะจ๊ะ
ครับ
ตามเก้าหนึ่งอีก
ตามเก้าหนึ่ง
กันซื่อๆจ้ะ
กันกันกัน
กันโตกันครับผม
กันไว้ อาจจะเน้นอีกศูนย์เก่าครับ
อืม
ซ้ำนี่แหละจ้ะ
ครับน่า
จบเลย
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าล่าง
วงกลมออกมาให้แล้วมี มีห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับแล้วก็
บน
หกศูนย์ห้าแล้วก็หกห้าศูนย์ครับ
ใช่แต่เก่าแต่หลังแม่คิดว่ามันไปบ่รอดนะ
คุณแม่เพื่อนแนวทาง
แล้วก็
อืม
เก้าหนึ่งเป็นตัวรอง
ก็พร้อม
ไปบลอด
ครับ
ศูนย์ห้า
นะคะ
ผมเนาะ
แม่นค่ะ
หกห้าศูนย์ครับผม
ไปไสบ่รอด
แม่นค่ะ
สื่อจังไหนก็ถือ
แม่นค่ะ
ครับผม
นี่ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าแม่ก็ มันยากพอเนาะแบบว่าแม่ก็บ่ทันได้เฮ็ดถี่ถ้วน แต่ว่าแม่ก็เฮ็ดรวบๆแม่คร่าวๆว่าคิดว่ามันมานะจ๊ะ
มาแถแน่นอนเนาะค่ะเนาะ
อ่าไปหันละครับไปทั้งนั้นละ
ค่ะใช่แต่เก่าแต่หลังค่ะ
ถ้าบนนี่แม่พาดเพิ่น วงกลมให้เลยครับหาศูนย์ศูนย์หาบอกว่าตัวเดียวชุดเดียวเลย
แม่นค่ะ
ถ้าล่างนี่ศูนย์เก้าแต่ว่ากันเก้าหนึ่งไว้น้ำแน่เพิ่นว่า
นี่หาตัวเดียวนี่แหละ ถ้าติดหาแม่น
หาตัวเดียว
ถ้านี่นี่นี่จังซี่นะความหมายน่ะนะติดหาวิ่งแต่ว่าใจแม่ภัคมักส่วนตัวเนาะค่ะมักแค่ศูนย์ห้าห้าศูนย์เท่านั้นจบ
ครับ จบข่าวเลย
อ๋อ
แม่น
หางเดียวนะคะเนาะ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
แม่นเพราะว่าเลขแม่นี่
ศูนย์หาหา
เด่นเก้าศูนย์หนึ่งยามใดมันสิออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์แม่ให้ล่างตลอดมันก็เข้าตลอดนะจ๊ะ
อืมเข้าตลอดเลยเนาะครับเนาะ
ซาแต่เก่าแต่หลัง
ครับ
จ้ะ ถือว่าถืออย่าบากันเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
ครับอันนี้เป็นแนว
ยากวิ่งผาดยากบ่รุด
ผมบ่มีผาดบ่แม่
แต่เดือนมกรารุดเที่ยวเดียวจ้ะแต่ว่าวิ่งยังยังอยู่ประกบคู่รุดเที่ยวเดียว
โอ้ครับผมเนาะ
ตอนหกเจ็ดกับสองแปดให้สองหางหกเจ็ดกับสองแปดบ่ให้กลับ
โอ้ครับผมเนาะโอ้ยหามาโดนแล้วครับผม พอเที่ยงก็ตามหามาโดนแล้วเนาะมี
มีแต่ทั้งอาจารย์มีแต่อันลูกค้าแม่ที่เอานำกันตลอดเขาเจ้าถือตลอด
ครับ
แต่ว่าลูกเป็นหยังก็ถือเลขก็ย้อนแม่นี่ล่ะ
ครับ
อืม
แม่เขียนบ่งามจังไปเขียนเอาเด้อ
บ่เป็นหยังแม่
เอาตามที่คุณแม่เขียนล่ะครับ
อันนี้เลข
เอาแต่ตัวเน้นมันเนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับเอาตัวเน้นกับตัวตัวกันแน่
เน้นเน้นให้
ตัวกันน้ำแน่
วงกลมให้จะๆเลยครับบาทนี้
ครับ
เน้นบนเนาะ
ครับผม
หกศูนย์ห้า
นี่ครับสามตัว
หก ห้าศูนย์ เอาตัวกันตัวหนึ่ง
นี่ครับตัวนี้
กัน
สมมติตัวคุณแม่คำนวณไว้ครับ
จ้ะ แม่แม่หัวจักอยู่นั่นนี่ละ หาเก้า
ครับ
ที่ที่หาแม่สิเอาลงมาเป็นเด็กบนเบิดหั่นนะ
อืม
หาหนึ่ง แต่ว่าหาหกกับ อันนี้มันมันจะไปกันยากอยู่แต่มันก็มาหลายอยู่นะจ๊ะ
แต่ว่าเป็นเป็นโอกาสเป็นยาก
แม่นแต่ว่าเป็นหลักร้อยนี่เห็นบ่
ครับ
ตอนแม่ออก YouTube ปีกายนี่
ครับ
หกศูนย์ห้าแม่ก็ฟันศูนย์ห้ามันเข้าศูนย์ห้าบน
โอ้
แม่ว่าให้ลูกซื้อเป็นพันลูกบ่ซื้อ
โอ้ งวดก่อนก็ได้สี่ใบเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นว่าบอกให้ไว้สิบใบอยู่ลอตเตอรี่บ่มี
ล่าง วิ่งเก่าตัวเก่าเลยค่ะล่าง บนนี่ให้หา ให้น้ำหนักไปที่หาว่าซั่นซะ
ครับ
เก่าตัวเดิม แม่สิฟันศูนย์เก่าล่าง
โอ้ขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณครับ ครับผมโอ้คุณพ่อเพิ่นเอาน้ำมา
กันเก่าหนึ่ง
ขอบคุณครับผม ครับ มันหมานมันหมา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 นงวดนี้รวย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 
กันเก่าหนึ่ง เก่าศูนย์อยากได้ก็กลับเอาเด้อค่ะเพราะว่าแม่มักซ้ำนี่
อืม
แม่มั่นใจเลยนี่แม่บ่อยากเอาหลายหางหรอกนี่
อันนี้เป็นบนบ่แม่นี่
แม่น
อันนี้เป็นราง
แม่น
เอาหาศูนย์ใส่ เอาศูนย์หาใส่พ่อแม่ที่ตัวแม่มากๆนี่
แม่แม่ว่าทันได้ใส่เดี๋ยวแม่สิ
ครับผม
ครับ
ใส่ให้
ครับน้ำขอบคุณครับ
นี่
นี่ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
คือบนนี่แม่มักตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นล่ะเด้ค่ะ
นี่ครับตัว
บักศูนย์ห้านี่กับห้าศูนย์นี่แม่ว่า เอาซะนี่
อื
ไปเลยครับ เอฟ ซี
ม
แต่ว่าไผมีตัวดีก็จับใส่เอาจากพี่น้องเพราะว่าอัน ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาเพราะว่าแม่คิดว่าเก่ามาแน่นอนนะล้านเปอร์เซ็นต์เก่านี่ เก่ามาฟันล่างเลยหาไป
อืม
ฟันเลย
บนค่ะ แม่นค่ะ
ฟันตรงเลยเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
ถ้าบ่จะถ้าบ่มากนำคุณแม่พาจับนี่ก็ให้จับเอาเองนะจ๊ะ
ครับ
แม่คิดว่า เก่ามาตั้งสามไปไสบ่รอดนะคะ
อืม
ต้องมาให้เฮาเห็นแน่นอนซ้ำศูนย์มาหั่นล่ะศูนย์
เก้า เก้าล่างมาแท้แน่นอน
แม่นคือศูนย์มาหั่นมันซ้นกันที่สามตัวแม่ก็ได้ให้เป็นบนปักหลักสิบเลย
โอ
เก่าปักหลักสิบล่างบ่ให้เอาไปใส่ถ้าบ่ถ้าบ่ปักหลักคือบ่ได้เงิน
้ หลักก็ถือได้ครับท่านผู้ชม
ปักหลักสิบบนเที่ยวก่อนศูนย์ตัวเดียว
คือเบื้องหลักสิบหลักสิบก็ถูกยี่หลีเพราะมันเป็นศูนย์หก
หลักสิบล่างเก้าวังหัน
โอ้ยครับผมท่านผู้ชมเนาะ
คืองวดนี้แม่สิแม่
เอ้า
แม่คิดว่าสิปักหลักหาแต่ว่าแม่มันบ่งามแม่ก็ได้ให้กลับเอาสักศูนย์ห้าห้าศูนย์แค่นั้นล่ะจ้ะ
ครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่ภัคเมืองอุบลนะครับเพิ่งก็ให้แนวทางมาเด้อครับเด้อ ใครที่ชอบนะครับล่างเม็ดเดียวนะครับ ให้มาดูตัวเลขของคุณแม่ภัคนะครับแม่ภัคให้ตัวไหนนะครับล่างอย่างเดียวนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ภัคนะครับ ที เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับขอล่างอย่างเดียวนะครับแม่ภัคเพิ่นให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับเด้อสำหรับแนวทางล่างนะครับ สำหรับแนวทางบนนะครับ มีสามตัวนะครับสองชุดนะครับหกศูนย์ห้า หกห้าศูนย์ให้ไปกับศูนย์ห้าห้าศูนย์แนวทางบนของคุณแม่ภัคนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางบนเดี๋ยวแอดมินจะย้ำให้อีกที่หนึ่งนะครับ หกศูนย์ห้า หกห้าศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะครับสำหรับตัวเน้นของคุณแม่ผักนะครับสำหรับล่างเม็ดเดียวนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับเด้อสำหรับรัฐบาลไทยในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนนะครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรในท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมั่นหมานสวัสดีครับ